ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boot ดำทักอีกนะครับผม ใน EP นี้มาเบิงเศรษฐกิจพอเพียงครับผม นี่ครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบขาวนะครับ นี่ครับ ต้นกระเจี๊ยบ ที่เอามากินกับป่นนะครับ กับลาบ นี่ครับ ปลูกไว้ ในพื้นที่ 3 งานครับผม ประมาณ 3 งาน แล้วก็ปลูกแบบผสมผสานไปครับผม มีผักอีตู่ ไอ้กะเพรานะครับ พริกนะครับ ตามร่อง อันนี้ยังจะเป็นต้นกระเจี๊ยบอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ อายุบ่ทันได้ถึงเดือนนะครับผม นี่ครับ วางระบบน้ำสปริงเกอร์เด้อพี่น้องเด้อ ในการให้น้ำ นี่ครับ กำลังงามครับผม ฉีดฮอร์โมนไปแล้วครับผม นี่ครับ พื้นที่ 3 งานครับผม เราอยากกินอิหยังเราก็ปลูกลงไปครับผม ให้มันมีตัวอย่างครับ อยู่ในสวนนะครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับ ใส่ปุ๋ยจักหน่อยก็มันก็งามขึ้นมาแล้วพี่น้อง ใส่ฝุ่นปุ๋ยคอกครับ เพื่อเป็นแนวทางอีกในคลิปหนึ่งนะครับเด้อ เฮ็ดสวนครับผม ลงมือทำคือคำตอบเด้อครับ ยังสโลแกนนี้อยู่ เฮ็ดให้เห็นว่าเกษตรนี่ครับผม แฮ่งเฮ็ดแฮ่งมีความสุขนะครับพี่น้อง เวลาส่ำกัน ผู้เฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดเวลาส่ำกันครับ เกษตรกรก็เฮ็ดเวลาส่ำกันครับ นี่ครับ เห็นสิ่งที่ปลูกขึ้นมา มันก็มีความสุขครับพี่น้อง อาจจะบ่ได้รวย แต่ก็มีพออยู่พอกินครับ ฝั่งนี้สิเป็นข้าวโพดครับผม นี่ ฝั่งนี้เพิ่นปลูกข้าวโพดไว้ นี่ครับ กำลังงามครับ ถืกฮอร์โมนไปแล้ว พู้นครับ สุดพู้นเลยครับผม ยาวเหยียดไป ทางข้างนี่ก็สิมีกล้วยพร้อมครับผม นี่ทางข้าง ทางขวามือครับ กล้วย กล้วยน้ำว้าเฮา นี่ครับ นำขอบนี่ก็สิมีพวกผักอีตู่ กะเพรานะครับ นำร่องกลาง นี่ครับ พื้นที่นี่จะบ่ให้ว่างเลยครับ พอตัวนี้ชุดนี้ออกก็ปลูกตัวใหม่ไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ แนมเบิ่งก็สบายใจครับผม ใจต้องมักเด้อครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดการเกษตรนี่ครับผม ถามว่าร้อนแดดบ่ มันก็ร้อนอยู่ครับผม พอฮอดเวลาเราก็เซาเมื่อยคือกันนะครับ เรากำหนดโตของเราเอง ถ้าเราแฮ่งขยัน เราแฮ่งได้พื้นที่ แล้วก็พืชผลทางการเกษตรเรามันก็สิงอกงามพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดกำลังคิดอยากจะปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรก็เบิ่งเป็นตัวอย่างเอาเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้อาจจะกำลังคิดวางแผนที่จะเฮ็ดการเกษตรครับ นี่ครับ ถ้าเกษตรนี่ ถ้าน้ำมีนี่ครับ บอกได้เลยว่าพืชผลทางการเกษตรเฮานี่ก็สิงอกงามคือกันพี่น้อง นี่ครับ วางสวยนำข้างแล้วก็ปลูกต้นกล้วยไว้นำ คือเฮาต้องการอยากกินหยัง เฮาก็มาในสวนเฮานี่แหละครับ เป็นตลาดอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นพวกของสดนี่แหละครับ พวกเป็นผัก เฮาอยากกินหยัง เฮาต้องการใส่หยัง ใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่ก้อย ก็มีหมดครับ ผักอยู่ในนี้ นี่ครับ เวลารดน้ำก็บ่ได้ตักรดดอกครับพี่น้อง ใช้สปริงเกอร์รด ตั้งเวลาเอาครับ เฮ็ดเกษตรเฮาต้องเฮ็ดให้มันสบายแหน่จักหน่อยครับ อย่าเฮ็ดให้มันลำบากแฮง นี่ครับ กำลังใหญ่ครับผม ยังทันฮอดเดือนนะครับนี่เด้อ นี่ ก็สิมีหญ้าแซมขึ้นมาจักหน่อยครับ เพิ่นก็เห็นบ่ครับ เพิ่นเอา